สวัสดีครับมาพบกับพี่แบงค์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์ ใจดีโปรเจค ดอท คอม นะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนทำให้มีคลิปดีๆในครั้งนี้นะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า ในครั้งนี้นะครับ พี่แบงค์จะมาสอนเรื่องวิธีการทำ Popup กันนะครับ ว่าหากเราต้องการทำ Popup ใน Flash เนี่ย เราทำกันได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ พี่แบงค์สร้างปุ่มมาแล้วสองปุ่มนะครับ คือปุ่มเปิด Popup กับปุ่มปิด Popup นะครับ หากน้องคนไหนยังทำปุ่มไม่เป็นนะครับ ดูในคลิปเก่าๆของพี่แบงค์นะครับ พี่แบงค์จะมีสอนวิธีการทำปุ่มเรียบร้อยแล้วเนอะ แต่ว่าในคลิปนี้พี่แบงค์คงไม่ได้สอนนะครับ เริ่มต้นพี่แบงค์ขอเอาปุ่มเปิด Popup จัดนะครับ จัดไว้ก่อน อยากวางไว้ตรงไหนวางได้เลยครับ คลิกที่ปุ่มเปิด Popup ตั้งชื่อนะครับ พี่แบงค์ตั้งชื่อว่า button open นะครับ ต่อมาพี่แบงค์ขึ้น layer ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ layer ว่า Popup ต่อมานะครับ พี่แบงค์ก็จะทำการวาด Popup ขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ที่พี่แบงค์ต้องขึ้น layer Popup ขึ้นมา ให้มันอยู่สูงกว่า layer ของปุ่มนะครับ สาเหตุเพราะว่าพี่แบงค์ให้ต้องการให้เวลาคลิกที่ปุ่มแล้วเนี่ย ตัว Popup เวลามันปรากฏนะครับ ให้มันบังปุ่มนะครับ ก็เลยต้องวางเอาไว้ที่ layer บน พี่แบงค์วาด Popup ครับ ต่อมานะครับ พี่แบงค์จะลากตัวปุ่มปิด Popup นะครับ โดยพี่แบงค์ลากปุ่มปิด Popup เนี่ยเอาไว้ที่ layer ของ Popup เลยนะครับ เพราะพี่แบงค์ต้องการให้ปุ่มปิด Popup อยู่ในตัว Popup นะครับ เวลาเรากดเปิด Popup ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะได้มีปุ่มปิดเพื่อซ่อนตัว Popup นั้นให้หายไปนะครับ จัดให้สวยงามครับ พี่แบงค์คลิกที่ปุ่มปิด Popup นะครับ ตั้งชื่อไว้ว่า บี ที เอ็น close นะครับ คลิกที่ปุ่ม ตั้ง ตอนนี้ปุ่มก็ตั้งชื่อแล้วนะครับ คลิกที่ตัว Popup ที่เราวาดขึ้นมาหรือตัวสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับ กด เอฟ แปด ครับ ทำเป็น Movie Clip ตั้งชื่อครับ พี่แบงค์ตั้งชื่อว่า เอ็ม ซี Popup กดโอเคครับ ลองกด Ctrl Enter ดูครับ สังเกตว่างานตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือพอเปิดงานขึ้นมาเลยเนี่ย ตัว Pop Up มันจะแสดงเลยนะครับ พี่แบงค์ต้องการที่จะซ่อนตัว Pop Up ให้มันหายไป พี่แบงค์ก็ขึ้น layer ใหม่นะครับ อันนี้เป็น layer code นะครับ หรือเป็น layer Action Script ของเราเนาะ ตามนิสัยของพี่แบงค์นะครับ พี่แบงค์จะชอบสร้าง อ่า layer ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เอาไว้บนสุดเพื่อพิมพ์โค้ดโดยเฉพาะนะครับ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวนะครับ โอเค พิมพ์โค้ดแล้วนะ ตัว pop up นะครับ เราชื่อว่า เอ็ม ซี pop up นะครับ dot visible ครับ Visible เนี่ยมันแปลว่าเรื่องอการมองเห็นนะครับ ก็ให้ตัว pop up สามารถมีการมองเห็นเป็น false นะครับ ก็แปลว่าพอเปิดตัวมาเนี่ยทำให้ตัว pop up มันมองไม่เห็นนี่เองนะครับ หรือเราต้องการที่จะซ่อนตัว pop up นะครับ ก็แค่นี้ ชื่อ movie clip dot visible เท่ากับ false นะครับ เราจะทำการซ่อนมัน ก็เรียบร้อยครับ กด Ctrl Enter สังเกตนะครับว่าพี่การพิมพ์ผิด เพราะอะไร เราลองคลิกที่ตัว movie clip ครับ พี่แบงค์ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับมันที่ช่อง property เรามาตั้งชื่อชื่อให้กับมันครับ เอ็ม ซี Pop up เรียบร้อย ลองกด Ctrl Enter ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราทำการซ่อนตัว Pop up เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา ใน Layer Pop up พี่แบงค์ขอปิดตาเลยนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้ว ตัวปุ่มเปิด Pop up ครับ มันจะชื่อว่า Button Open เดี๋ยวเรามาพิมพ์โค้ดให้กับมันกัน พี่แบงค์พิมพ์อันนี้เพื่อคั่นเอาไว้นะ อันนี้คือโค้ดปุ่มครับ ที่พี่แบงค์เคยสอนเอาไว้ตอนที่ในคลิปสอนทำปุ่มนะครับ โค้ดในการรับค่าว่าปุ่มนี้มีการคลิกแล้วนะครับ ชื่อปุ่มครับ button open ถ้ายังจำกันได้ dot event listener นะครับ mouse event นะครับ dot click นะครับ อันนี้คือชื่อฟังก์ชันนะครับ ก็คือหากกดปุ่ม button open แล้วนะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชัน on click button นะครับ ในฟังก์ชันของ on click button นะครับ พี่แบงค์จะให้ mc pop up dot visible อ่าเราต้องการให้ตัว pop up ของเราเนี่ยมองเห็นได้นะครับ ก็คือ dot visible เท่ากับ true นะครับ ก็คือเป็นจริงนะครับ หากกดปุ่ม button open แล้วเรียกฟังก์ชัน on click button นะครับ ในฟังก์ชัน on click button นะครับ หากกดปุ่ม mc pop up ให้ mc pop up เนี่ยสามารถมองเห็นได้นะครับ เดี๋ยวพี่ทวนใหม่นะ เมื่อกี้พี่มีพูดผิดไปประโยคนึง คือหากกดปุ่ม button open แล้วนะครับ ให้ไปเรียก on click button นะครับ ฟังก์ชัน on click button นะครับ จะให้ mc pop up นะครับ สามารถมองเห็นได้เป็นจริงนะครับ ก็คือทำให้ mc pop up ของเราเนี่ย ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ กด Ctrl Enter ครับ ลองกด pop up ครับปุ๊บ เห็นไหม pop up ขึ้นมาแล้ว ต่อมาพี่แบงค์จะให้กดปิด pop up เนี่ย ให้ตัว pop up มันซ่อนหรือให้มันหายไปนะครับ อันนี้คือขั้นที่สามแหละ Copy ปุ่ม โค้ดปุ่มมาเลย ปุ่ม button close ที่เราตั้งชื่อไว้เนอะแต่ว่าตัว button close เนี่ยมันอยู่ใน เอ็ม ซี Popup นะครับ คือตัวปุ่มปิด Popup มันอยู่ในตัว Popup ดังนั้นวิธีการเขียนโค้ดเราต้องเขียน เอ็ม ซี Popup dot popup close เห็นไหม แล้วก็ชื่อฟังก์ชันนะครับ on click button close เปลี่ยนชื่อมันซะหน่อยมันจะได้ไม่ตรงกัน แบบนี้นะครับ หากกดปุ่ม button close ที่อยู่ใน เอ็ม ซี Popup แล้ว ให้เรียกฟังก์ชัน button close นะครับ และในฟังก์ชัน on click button close นี้ให้ เอ็ม ซี Popup สามารถมองเห็นได้เป็นเท็จก็คือให้ซ่อนนะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว กดเปิด กดปิด กดเปิด กดปิด กดเปิด กดปิด อันนี้คือวิธีการทำ pop up อย่างง่ายๆนะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้กับระบบอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นหากน้องเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปเรื่องการทำล็อกอินนะครับ หากน้องประยุกต์ใช้กับงานล็อกอินนะครับ อย่างเช่นพอน้องไม่พิมพ์ชื่อล็อกอินแล้วกดปุ่มลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บให้มันขึ้น pop-up ว่ากรุณาพิมพ์ชื่อ pop in ด้วยค่ะ เอ้ย กรุณาพิมพ์ชื่อผู้ใช้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องกดปุ่มปิด pop-up ปุ๊บ แล้วก็ให้เขากรอกใหม่ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ pop-up เนี่ยค่อนข้างจะใช้บ่อยนะครับ ในการสร้างเกมใช้อะไร พื้นฐานก็เป็นประมาณนี้แหละ เราใช้ Movie Clip นะครับ ในการทำตัว pop-up นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเกมตัวละครโดนเต่าเช่นมาริโอวิ่งนะครับ โดนเต่าตายปุ๊บอาจจะขึ้นเป็นกล่องข้อความว่า คุณแพ้ คุณตายแล้ว กดปุ่มเพื่อไปด่านต่อไป อ้าวตายแล้วจะไปด่านต่อไปทำไม อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่เป็นวิธีการทำ pop-up ครับ หากมีอะไรสงสัยนะครับ ก็มาพบกับพี่แบงค์ได้ที่ตัว Facebook Fanpage นะครับ ของ ใจดีโปรเจค ดอท คอม นะครับ หากเข้ามาที่ตัว Facebook Fanpage แล้วนะครับ ลองพิมพ์หากเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ ลองพิมพ์ ใจดีโปรเจค นะครับ ที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็จะมาเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็รบกวนกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดเปิดโพสต์ทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาพี่มีอะไรใหม่ๆ หรือมีอะไรที่ต้องการสอนนะครับ พี่จะมาโพสต์ในแฟนเพจนี้ค่อนข้างถี่กว่าการทำคลิปนะครับ น้องก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ หรือว่ามาสอบถามคำถามกันได้ข้างในนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ดูคลิปกันมาตลอด แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ